สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เรามีประเด็นร้อนที่ต้องมาเจาะลึกกัน เป็นการปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่ทางความคิดเลยครับ ระหว่าง Peter Schiff นักลงทุนสายทองคำตัวยง กับ Michael Saylor ซี อี โอ ของ MicroStrategy หรือ MSTR ที่แบบเดิมพันทั้งบริษัทไปกับ Bitcoin
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้มันไม่ใช่แค่การเถียงกันเรื่องราคาธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ แต่มันคือคือสงครามปรัชญาการลงทุนเลยก็ว่าได้ ระหว่างมุมมองแบบดั้งเดิม กับวิสัยทัศน์แห่งโลกอนาคต
ครับผมมาเริ่มกันที่ฝั่งของคุณชิฟก่อนเลย เขาโพสต์ข้อความที่แบบแรงมาก เขาบอกว่าไม่ว่า Bitcoin จะขึ้นไปเท่าไหร่ MSTR จะล้มละลายอยู่ดี คือเขาบอกว่าโมเดลธุรกิจของ MSTR มันเป็นของปลอมไปเลย เพราะมีแต่การถือ Bitcoin อย่างเดียว
คือสิ่งที่น่าสนใจในมุมมองของชิฟนะคะ เขาไม่ได้โจมตีที่ตัว Bitcoin ตรงๆ แต่เขาชี้ไปที่โครงสร้างของบริษัท MSTR เลยค่ะ
อ๋อ โครงสร้างทางการเงินเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในทางบัญชีเนี่ย MSTR กำลังใช้หนี้สิน คือกู้เงินมาเพื่อซื้อ Bitcoin เพิ่มอย่างต่อเนื่อง มันเลยทำให้สถานะของบริษัทตอนเนี้ยเอ่อเหมือนเป็นกองทุน Bitcoin ที่มี leverage
ครับ
ซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงมากนะคะ ถ้าเกิดราคา Bitcoin ผันผวนแรงๆ เนี่ย บริษัทอาจจะล้มได้เร็วกว่าตัว Bitcoin เองซะอีก
อืม พอจะเข้าใจเลยครับ เพราะมันมีภาระเรื่องดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แค่การเถียงกันในโซเชียลมีเดียธรรมดาด้วยนะครับ ชิฟนี่ถึงกับท้า Michael Saylor ดีเบตตัวต่อตัวเลย บนเวทีใหญ่อย่าง Binance Blockchain Week ที่ดูไบ
ถือว่ายกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้นเลย แต่ทางฝั่งของเซเลอร์กับกลุ่ม Bitcoin Maximalist เนี่ยเขาก็มองสวนทางแบบสุดขั้วเลยนะคะ
ครับ เขามองว่ายังไงครับ
พวกเขามองว่าสิ่งที่ชิฟเรียกว่าความเสี่ยงน่ะ จริง ๆ แล้วมันคือวิสัยทัศน์ คือเขามองระยะยาวมากว่า MSTR กำลังสร้างตัวเองให้เป็นเอ่อคลังสมบัติของรัฐชาติในรูปแบบดิจิตอล
โห Digital Nation State Treasury เป็นคำที่ใหญ่มากเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเขามองว่า Bitcoin จะกลายเป็นสินทรัพย์สำรองหลักของโลกจริง ๆ เหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าความเชื่อนั้นมันเป็นจริงขึ้นมา MSTR ที่เป็นผู้ถือบิตคอยน์รายใหญ่ที่สุดในบรรดาบริษัทมหาชน ก็จะกลายเป็นองค์กรที่ทรงอิทธิพลมหาศาลไปเลย การกู้เงินมาซื้อตอนนี้ก็เลยเหมือนเป็นการสะสมสินทรัพย์แห่งอนาคตในราคาที่ยังถูกอยู่
เป็นการมองข้ามความผันผวนระยะสั้นไปเลยจริง ๆ แต่ก็นะครับ พอได้ยินฉายาที่คนเขาตั้งให้ชิฟว่า ชายผู้ทายราคาบิตคอยน์ผิดมา สิบสี่ ปีนี่ก็ก็อดขำไม่ได้เหมือนกัน มันสะท้อนความเชื่อที่ต่างกันสุดๆเลย
จริงค่ะ
สุดท้ายแล้วการเจาะลึกของเราครั้งนี้มันพาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นนะครับว่าโมเดลธุ